สวัสดีค่ะทุกๆคน นี่ค่ะ เรามาแนะนำวิธีดู นี่นะคะ ผักที่เราไม่ไม่รู้นะคะ ดูนะคะ ที่เราเข้าป่าไปแล้วเราอยากรู้ว่าตัวนี้มันคืออะไร ไม่ว่าจะเป็นเห็ดเป็นผลไม้หรือว่า เป็นเอ่ออะไรล่ะ ที่เราอยากรู้นะคะหญ้าหรืออะไรว่าสามารถกินได้หรือไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เข้าตัวนี้เลยนะคะ ถ้าเอ่อดูได้ทุกที่นะคะ ถ้ามีอินเทอร์เน็ต ถ้ามีสัญญาณนะคะ ดูค่ะ กดที่ Google นะคะ Google กดตรงนี้ค่ะ ถ้ากดตรงกลางนะคะ กดตรงกลางก็จะขึ้นมาแบบให้ค้นหานะคะ เราต้องกดตัวนี้นะคะ ตรงรูป Google ก็จะขึ้นมาเป็นกล้องนะคะ นี่ค่ะ เป็นกล้อง แล้วเราก็กดตรงกล้องนะคะ ดูนะคะ นี่เห็นไหมคะ กดอนุญาตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็จะนี่ค่ะ แล้วเขาก็จะให้กดปุ่มนะคะ กดปุ่มเพื่อค้นหานะคะ ก็เอากล้องไปที่หญ้าหรือว่าพืชที่เราต้องการนะคะ แล้วก็กดดูนะคะ กำลังค้นหาผลลัพธ์นะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว เยอะแยะเลยนะคะ แล้วก็เลือกให้ตรงตามรูปที่เราอยากจะดูนะคะ ให้มันคล้ายๆกับใบที่เราถ่ายไปนะคะ นี่ค่ะ ดูนะคะ แล้วก็กดเข้าไปเลยนะคะ โอเคนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย